เออแค่ตรงนี้นะก็โอเคแล้ว เดี๋ยวได้กราบลาพระพร้อมกันแล้วได้ต่อ
แล้วมีใครส่งน้ำพระใหม่ไหมเดี๋ยวว่าอีกทีนะ
เอาได้ทำว่าจับ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ นะ มีพระแล้วนะ ภูมิใจ ถึงจะมีอุปสรรคมั่งก็อย่าน้อยใจ
เอาแล้วเรากราบลาพระกันก่อนเลย
นะ พระไม่ต้องพระไม่ต้อง
โตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
นะ
นี่อะไรอ่ะเนี่ย
มีงานมันมีแต่ มีงานแต่พระมีแต่เด็ก โลกไปจริง
เป็นการยากที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งจะมีลูกชาย ให้บวชหรืออุปสมบทในพระพุทธศาสนาก็ถือว่ายากแต่โยมทั้งสองท่านนี้ถือว่าเป็นผู้มีบุญมาก ได้มีลูกชาย ที่บวชเพื่อทดแทน ก็ถือว่าโยมได้บุญที่ยิ่งใหญ่โยมไม่ต้องคิดมากนะว่าลูกเราบวชเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆแต่โยมก็สามารถที่จะได้บุญเยอะได้ ส่วนที่เหลือก็ต้องขอฝากกับพระใหม่ด้วยว่า เมื่อเราบวชแล้วเนี่ย เราจะทำให้พ่อแม่ชื่นใจอยู่หรือเปล่า ก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในกรอบของพระธรรมวินัยได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราประพฤติวัดปฏิบัติธรรมได้สมบูรณ์แบบ การบวชแม้จะเป็นเวลายะเวลาที่ระยะสั้นๆก็ได้บุญกุศลถึงพ่อแม่ถึงญาติพี่น้องถึง ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วฉะนั้นก็ฝากพระใหม่ไว้ด้วยว่ามีข้อสงสัยอะไร มีข้อที่ ติดขัดอะไรเกี่ยวกับธรรมวินัย ให้ปรึกษา หรือให้ ไปถามกับพระ ผู้รู้ว่าข้อนี้ประพฤติได้ไหมข้อนี้ประพฤติได้หรือเปล่าหรือไม่ได้อย่างไรแล้วต้องถามนะเพราะว่าในกรอบของธรรมวินัยนี้พระเท่านั้นแหละ ที่มีหลักธรรมวินัยเป็นเครื่องป้องกันไม่เหมือนกับกฎหมายบ้านเมือง กฎหมายบ้านเมืองนี้ครอบคลุมทุกอย่างแต่ ของเรานั้นเป็นพระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเท่านั้น ถ้าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนั้นที่ขั้นต้นก็คือ ปาราชิกสี่ ปาราชิกสี่นั้นก็มีอะไร วิเศษเมถุนลักของเขาฆ่ามนุษย์ฆ่าสัตว์ แล้วก็พูดถึงคุณพิเศษที่ไม่มีในตน ดังนั้นถ้าสงสัยอะไรอยากให้พ่อแม่เรามีบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ อยู่ที่เรานะ ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมให้สมบูรณ์แบบ ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ว่า ให้เรา นึกถึงพ่อแม่ทำวัดสวดมนต์ หรือไหว้พระไหว้อะไรกรวดน้ำก็ให้นึกถึงผู้ที่ล่วงลับ นึกถึงพ่อแม่เรา ถามว่ากรวดน้ำให้คนเป็นได้ไหม ได้ ได้รับเท่ากันหมด ดังนั้นฝากไว้ด้วย ก็ ต่อไปก็กรวดน้ำรับพรกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวัตตัง วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี
นัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานะ ปัจจโยโห ตุ
ไปโน่นเลย ไปประเคนโน่นเลย อ่าประเคนนั่นแหละถวายรูปเดียว
มาทินาเตนะสโมนเวสติดัมปิทังเมรัตนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตสตังปัสสัจ จตาริเอตานิยุคานิโหติเตทากินายาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทันเทนะนิกามิโนโคตมัสสาสนามิเตปฏิปัตตาอมตังวิไกหราชาพุทธนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัติโหตุขีนังปุราณนวานาทิสัมภวังวิราชจิตายติเกภวาสมิงเตขีรพีชาอวิรุณทิตาธานีปันติทีรายทายัมปฏิโกอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณากุทังอโตจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปาตังติสัญจรานิสินโน มังคารานินาราคิริงขจวรังปฏิมาตปุทันตาวาคิตากมัสเนวสุตารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิอุกินตกกมติหัตถสุจารุนันตันตาวันติโยจนะปะทังปุริมารวันตังเอ เทปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิปัสสวานาคาสมุทรังอิวกาปินิยาจินตายตุตวจนายชนะกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาภิโลปิตมนังอธิอันตปุตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทพุทธกังวิพุทังมหิติง
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง วะตะเมธานัง